สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านของผมอยู่ที่แม่กลองนะครับ เปิดแค่สามวัน เสาร์อาทิตย์จันทร์ มีบริการส่งด่วน Ems แบบลงทะเบียนนะครับ ปลอดภัยหายห่วง ถ้าพี่ๆคนไหนไม่สบายใจ สามารถนัดรับสินค้าได้ที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลปิ่นเกล้า หรือระแวกใกล้เคียงนะครับ ก่อนไปรับชมสินค้ารบกวนพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใคร ขอบพระคุณครับจี้เข็มกลัดเพชรซีกแบบไม่รองซับ น้ำหนักรวม ยี่สิบห้าจุดแปด กรัม ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับ จี้ชิ้นนี้เป็นงานโบราณนะครับ สวยงามมากนะครับ ลวดลายของงานโบราณนะครับ ลวดลายเขาจะสวยนะครับ เขาจะหวานนะครับ ลวดลายเขา เขาจะไม่แข็งนะครับ เหมือนงานใหม่ๆนะครับ ด้านหลังสวยงามดีนะครับนี่นะครับ เป็นงานเก่าแต่สภาพดีมากนะครับ ชิ้นนี้เรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชิ้นนี้สวยงามแน่นอนครับ ให้ดูนะครับ ด้านหลังนะครับ งานเนี้ยบนะครับ ลวดลายชัดเจนตลอดนะครับ เส้นสายเขาสวยงามแน่นอนครับ ชิ้นนี้เป็นเพชรซีกแบบไม่รองซับนะครับ ไม่รองซับเนี่ยเพชรเขาจะขาวนะครับ คือว่าด้านหลังเพชรเขาเนี่ยจะไม่มีอะไรมารองนะครับ ถ้าเป็นแบบรองซับเนี่ยด้านหลังเพชรเขาจะปิดนะครับ แล้วก็มีขี้เถ้าอัดเอาไว้นะครับ เป็นการรักษาคุณภาพเพชรของคนโบราณเมื่อก่อนนะครับ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ แต่ชิ้นนี้ไม่รองซับนะครับ เพชรของเขาจึงใสสะอาดเล่นไฟนะครับ ให้พี่ๆดูความหนาของเนื้อทองนะครับ ชิ้นงานนี้ค่อนข้างหนานะครับ เพราะว่าน้ำหนักเข้ามาเยอะนะครับ ชิ้นงานนี้ ยี่สิบห้าจุดแปด กรัมนะครับ ทองคำก็เกือบสองบาทนะครับ ชิ้นนี้ รับประกันว่าทองหนาแน่นอนครับให้เทียบกับขนาดเลสสิบนะครับ ชิ้นนี้ไม่แพงเลยนะครับ พอเทียบกับขนาดเพชร ขนาดทองเขานะครับ ยี่สิบห้าจุดแปด กรัม ราคา สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แทบจะขายตามราคาทองนะครับ ชิ้นนี้คุ้มค่านะครับ เขาเป็นได้สองอย่างนะครับ เป็นได้ทั้งจี้แล้วก็เข็มกลัดนะครับ ซื้ออย่างเดียวได้ถึงสองอย่างนะครับ ใส่ออกงานได้สบายแน่นอนครับ จะใส่เป็นจี้ห้อยคอคู่ชุดไทยก็ได้หรือว่าพี่จะใส่คู่กับสูทก็ได้นะครับ เป็นเข็มกลัดนะครับ ให้ดูเข็มกลัดนะครับ แงะออกมาเบาๆนะครับ เป็นที่ซ่อนหัวเข็มเขานะครับ สภาพพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ แล้วก็เอาเข็มออกมาได้เลยนะครับ เข็มอยู่ในสภาพสวยงามนะครับ พร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ นี่นะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ ชิ้นนี้ทองคำหนา เพชรซีกสวย เป็นได้ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งจี้ ทั้งเข็มกลัดนะครับ ราคาไม่แพงเลย เทียบกับน้ำหนักเขานะครับ เทียบกับปริมาณทองเขานะครับ ชิ้นนี้เกิน เจ็ดสิบห้า หน่อยๆนะครับ แต่ทางร้านตีไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปอร์เซ็นต์ทองนะครับ สวยงามนะครับ ด้านหลัง ไม่มีริ้วรอยแน่นอนนะครับ เป็นงานโบราณนะครับ แต่ว่าสภาพดีแข็งแรงแน่นอนครับ ตัวห่วงด้านบนอยู่ในสภาพสวยนะครับ รอยเชื่อมแทบจะไม่มีนะครับ เขาเก็บงานดีนะครับ ชิ้นนี้ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มาพร้อมกับใบรับประกันร้านอีกเช่นเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืนนะครับ พี่จะใส่บ่อยแค่ไหนยังไงไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ขอแค่เพชรอยู่ครบ พลอยอยู่ครบนะครับ จะเลอะคราบแป้งคราบเครื่องสำอาง คราบสารเคมียินดีรับคืนหมดนะครับ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อเข้าพูดคุยสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับตัวสินค้า สามารถต่อรองราคาได้บ้างนิดหน่อยนะครับ เฉพาะบางชิ้นนะครับ พี่ๆที่ดูคลิปย้อนหลังไม่ว่าคลิปไหนก็ตามสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ เผื่อสินค้าที่พี่ๆสนใจจะยังอยู่ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับที่รับชม ขอบพระคุณครับ